สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้เราเห็นสิ่งนี้นะคะ สวยมากเลยนะทุกคน คือแบบมันออกยอดสวยมาก
ค่ะ
อดใจไม่ไหวนะคะวันนี้นะ
ท่านผู้ชม
เราก็จะมาเก็บนะฮะ กินขนมจีนนะฮะ เอฟซี
ยอดผักบุ้งนะคะ
นะ อ๋อสวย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 
โอ้โห งามงามงามขนาดค่อยเก็บไปสามวันก่อนนั้นยังไม่ทันได้กินเลยนะแอน
โอ้ อืม
ป๊า
มันขึ้นใหม่เลยใช่ไหม
ดขึ้นงามอีกแล้วนี่
เออมันขึ้นใหม่เลย
โอ้โห
อืม
เราจะเก็บไปกิน กับตำมะฮุ่งนะคะ
อืมกับตำอืม
งาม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 ยิ่งเก็บก็ยิ่งงาม
งาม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 
งามหลายงามหลาย
อืม
ลวกลวกว่าสิ กับอันขนมจีน กับตำมะฮุ่ง
ว้าวงามงามงาม
งามอีหลีเนาะแห้งเก็บแห้งงามตัวนี้
อืม อืม
อ๋อเด็ดเอาเด็ดเอาเด็ดเอา
อืม
ตับตับนี่
อืม
พาดน่ะสองยอด
โอ้ยดูข้างในดูข้างใน ดูข้างในโอ้
งาม
เอฟ ซี มาดูข้างในเร็ว มาดูยอดดูยอด ดูยอดนะสวยงามสวยงาม
โอ้ยงามงาม
นี่ นี่ เอฟ ซี นู่นนู่นนู่น เข้าไปข้างในเข้าไปข้างใน โอ้โหยอดมีแต่สวยๆเลย โอ้ยตอนแรกเราคิดว่าไม่เยอะนะเนี่ย เออ คิดว่าไม่เยอะ เฮ้ย โอ้ยอย่าไล่อย่างนั้นสิ
ปลาแล้วมันละ
เฮ้ย
งาม
โอ้ยสมัยแต่ก่อนนี่เราเก็บผักบุ้งขายเลยนะ
นี่ขายก็ได้นะนี่
อืม สมัยแต่ก่อนเราเก็บผักบุ้งขายเลยนะดาด้า
เออ
เออเราเป็นแม่ค้าขายผักบุ้งแต่ก่อนนะ
ยอด ขาวๆ อวบๆเลยนะค่อยก็เหมือนกันค่อยก็
อืม
เก็บผักบุ้งนี่แหละตามไร่ตามนานี่แหละไม่ต้องไม่ต้องลงทุนไง
เออ อืม
เราก็เอาไปขาย เราจะเก็บเอาแต่ยอดขาวๆมัน
สวยสวยสวย ครับนี่ นี่
นี่ดอกไม้ก็งาม
โอ้
โอ้
ว้าเยอะนะเนี่ยเยอะนะเนี่ย
โอ้ย
โอ้
เราเก็บเอาอันที่มีใบนะ
อืม
เอาแต่ยอดมันไม่ต้องเอาใบมันหรอก
ไม่เราเอาแต่ยอด อืม
ยอดที่มันมีใบอย่างนี้
ว้าดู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 
เออ
ว้างามงามงาม
โอ้ งามอีหลีงามอีหลี
งามอีหลีงามอีหลี
ยอดอวบ
อืม โอ้นี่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 นั่นโอ้โหมันขาดเลยพี่น้อง นี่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 ไปไปทางโน้นไปทางโน้น
นี่มา ทางนี้มาทางนี้
ไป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 
นี่ งามนี่
สวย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 
ยิ่งเก็บก็ยิ่งงาม
อืมนี่ตรงนี้เก็บยัง
ยัง เจอมะเขือ ไม่เรียนรู้อะไรบ้าง รถเหรอ
ว้าวว้าวว้าวสวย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  นี่ไงดาด้า ดาด้ามองข้ามได้ยังไง อือหือ โอ้ยสวยมากเลยดู สวยมากเลยทุกคนดูนะคะ สวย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 
อีหลี
เออ แบบยิ่งแบบมันขึ้นแบบอย่างนี้ด้วยเนาะ
อืม
นี่ตรงนี้ก็เยอะนี่
ไหน
นี่ไง นี่ไงดาด้าเธอไม่เห็นเหรอ
โอ้จริงเนาะ
โอ้โห นี่ ไอยอดสวยๆทั้งนั้นเลย อือหือ
อ้าวแอวอีกละ
นี่ดาด้าเอ้ยดู
เออ
นั่นดาด้าเดินผ่านยอดมันมาได้ยังไง
เอาโอ้คอยบ่เห็นเนาะ
โอ้โห
เอ้ย
อือหือนี่ยอดผักบุ้งนะเนี่ย
โอ้ย
ว้ามีแต่งามๆเลย
คอยเห็นแล้วคอยก็สะออนคอยก็กินกิน
อืม
คอยก็กินแซ่บเลย
เอ อ
มียอดงาม โอ้ยอันนี้เป็นเครือหมดเลย
สวยมากเลยทุกคน ว้านี่ก็งามนะพี่น้อง
มันเป็นเครือ
นี่ เฮ้ย
โอ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอ้ยงามขนาดเลย
ดาดานั่นนู่น นะ โอ้โหตรงนี้ก็เยอะตรงนี้ก็เยอะนี่
ยอดมันก็เป็นเครือ
อืม
ในที่สุดก็โอ้โห
มาเยอะเลย
ยอดขาวๆอวบๆ กินไม่หมดแล้วล่ะ งามหลาย
อืมสวยมากเลยดู ยอดมีแต่สวยๆเลยนะมา แบบมันขึ้นแบบธรรมชาตินะคะทุกคน
อืม
นี่นะคะกินกับขนมจีนนะคะ นะมีผู้ใหญ่ใจดีเลี้ยงขนมจีนใช่ไหมดาด้า
จริง
นี่นะคะ กินขนมจีน เออมาโชว์ครับ โอ้โห โอ
โอ้
้ ได้แล้ว นี่ค่ะ โอ้โหสวยมากนะคะก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะก็ปุ๊ก็กำลังจะขนอุปกรณ์ นะ ขนอุปกรณ์ไป อีกแล้ว
เอ
โอ
อยอด้ขาวเลยงามๆเลย
ย นะ
แมน
นี่จะไปทำ วันนี้จะเชฟจะทำเมนูอะไรเนาะวันนี้เดี๋ยวรอลุ้นกัน โอ้ยนี่ไง นี่ดาดาโอ้โหเจอแล้วมันอดไม่ได้เลย
อดไม่ได้ผักมันงาม
อืมอดไม่ได้อดเก็บไม่ได้เลย อือดู โหมันอ่อนๆจริงๆ
ยาบักหุ่งมานำนะ
อือ
สิตำเดี๋ยวนี้ละบักหุ่งนั่นนะ
งามงามงาม เอฟ ซี
สิตำเดี๋ยวนี้ดอกบักหุ่งค่ะ ไปเอาบักหุ่งลงมาตำหน้าร้าน
สวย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 นะคะทุกคน
มาหับเอาของน้ำข่อยก่อน
มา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  งาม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 
โอ้โห ทุเรียน แตกยอดงามเลยทุเรียน
โอ้ย
ฮะ
เออสวยสวย
มีว่าจะเอาทุเรียนออกบ่
เพื่อนเพื่อนดูเพื่อนเพื่อน ปาด นู่นอยู่ทางนู้นอีก เต็มเลยเพื่อนเพื่อน
มาตั้งหลายต้น
นะ เอ้าทุเรียนทุเรียนสวยต้นสวยจังเลย
เอ้ามะละกอของเตี้ย
อืม
อุ้ยต้นของผู้ใดปลูกต้นนี้คือใหญ่แท้
ทุเรียนทุเรียน
ฮะ
ใครปลูก
ใครปลูกนี่
เป็นหยัง
มันต้นใหญ่
มะละกอบ่
เออ
เอ้าจำไม่ได้เหรอใครปลูกตรงไหน
ไม่รู้จำไม่ได้เลย
เอ้าไม่รู้อะ
เอ้า
อะไรอีก
หุ้งหยังอันนี้นี่ ฮะ มาหุ้ง
ไม่เขาบอกว่ากระถางใครปลูก กระถางน่ะมันมีคนปลูกอยู่ดิ
เออ
อืม
รู้
เพราะว่าที่แน่ๆคอยก็ไม่ได้ปลูกในกระถางนะเพราะคอยเป็นคนขนดิน
รู้ไหม เอ็น รู้ไหมว่า
เออ
มะละกอทั้งหมดที่ส่วน
อุ้ย
ที่
มันมีลูกแล้ว
เออที่กันปลูกกันน่ะ
เออ
แล้วรู้ไหมว่าของใครออกลูกก่อนหมู่
ของใคร
ของบ่าวมืด
โอ้ อ่ะโอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ของค่อยก็ยังไม่ออกเลย
อยู่ที่มือต้องตัดมือทิ้งจะได้หาย
อะไร เสือสอนสวอีกแล้ว
อย่าพูดอย่างนี้
ไม่เคยจำเลยคู่หูเรา ถามทุกวัน <laughs> คือ เอฟ ซี โทรมาก็ไม่มีเสียงไม่รู้เป็นอะไรนะเอ๊ะ
เออดังแล้ว
อ่ะดังแล้วดังแล้วจะดังไหมล่ะ เมื่อเอสแอนโทรไปเขาก็ไม่มีเสียง เอฟ ซี นะ
อืม
เออ
ไม่ได้ตอบรับใครเลยมิดซีรีไม่มี
โทรมาก็ไม่มีเสียงนะ เออนะ
เดี๋ยวจะไปซื้อโทรศัพท์ใหม่อีกแล้ว
เออได้ข่าวว่าจะถอยโทรศัพท์ใหม่อีกแล
จะไปถอยอีก้แล้วมันไม่ดังนี่เห็นไหม
ว
เอฟ ซีติดต่อก็ไม่ได้
โอ้โหผล
เอฟ ซี
โอ้รอบนี้คน ครัวเคลื่อนที่
อ๋อ
ตอนนี้ก็มีครัวเคลื่อนที่เกิดขึ้นอีกแล้วนะฮะ
ครัวสัญจรค่ะ
ครัวสัญจร
ครัวสัญจร
อืม ไปยกมา
Mobile Kitchen
เรายกข้ามมาเลย เรารอรับอยู่ อ่าครัวสัญจร รอบนี้จะมีเยอะหน่อย
ลูกค้ามาแล้วขายแล้วค่ะ
รอบนี้จะมีเยอะหน่อยนะท่านผู้ชม
มันเป็นความจริง
สวัสดีค่ะอยู่กับประดาไทยนะคะตอนนี้
มันเป็นความจริง อ่า
ขนไปไหนนะคะครัวเคลื่อนที่
อันนี้ทานนะทานนะทาน ทานอึ๊บ
อ้าวหมดแล้วเหรอ
ยัง อ้าวยังไม่หมดอ่ามีครกด้วยนะเพราะว่า
โอ้ยุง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 
มีเมนูส้มตำ
ยุงกัดยุงกัด
อืม
เมนูส้มตำแล้วก็มีอะไรอีก
เอาดูด้วยกัน
เอา
หม้อต้ม
อันนี้ก็มีแล้ว
เตา ฝา
สากมีแล้วมีดมีแล้ว
สาก นี่เครื่องปรุงน้ำปลา
น้ำปง
ปลา
ปรุง
น้ำปลาเช็ค
น้ำปลาอยู่นู่น
น้ำปลาไม่มี
เออเอา
ปลาร้า
อ่าเตาก็อยู่นู่นนะคะ เอฟ ซี
น้ำตาล อันนี้เอาซ้ำนี่บ่มะเขือ
เครื่องปรุงกระชาย
อ่า
หอม กระเทียมพริกแห้ง
ซื้อมาแล้วไง
อืม
ต้นหอม
พร้อมแล้ว
ซื้อมาแล้วตอนนี้
อืม
คู่หูย่าชีกับป้าที่บ้านกำลังจะไปเอาตะไคร้ใบมะกรูดข่า
เออเอาไปไป
น้ำยาป่าปลาดุก
เข็นไปไหน
อ้าวก็เข็น
เข็นไปทางไหนเข็นไปทางนี้หรือจะเข็นไปอ้อม
เข็นไปออฟฟิศไง ไม่ไม่ต้องอ้อมนี่ตรงนี้ทางลัด
ไปทางนี้เลยเนาะ
โอ้คุณกับ
จ้ะ หัวเคลื่อนที่ อ่ะอย่าฝ่าไปเด้ออย่าฝ่าไปเด้อ
ไม่เก็บของนี่
อ่ะ
นี่ไง
เอออ่ะ
มีผักบุ้งแล้วก็มีหน่อไม้ต้ม
โอเคนะคะเอฟ ซีเตรียมอุปกรณ์ก่อน อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีจ้า รอดูเมนู เครือครัวเคลื่อนที่ต่อไปนะคะ
อันนี้ก็เป็นหน่อไม้ต้ม
หนึ่งสองสาม
แห้งๆสิยกไปยังยังคนสิตำ